<laughs> ถ่าย แตงกวาถุงละ10 บาท โอ้ยตายแล้ว กิโลละ80โอ้ย เนี่ยส้มเนี่ยหวานไหม
หวานค่ะ
หวานเอาเดี๋ยวเอาส้ม2 กิโลเด้อเดี๋ยวส้ม
3 โล 50
ไม่เอามันเยอะเกินอ่ะ
กิโล10 บาท
โอเคเอาก็ได้เดี๋ยวใส่ถุงเนี่ย เดี๋ยวใส่ช่างใส่ถุงนะ เดี๋ยวมา
ปิ้น ป้าก็ซื้อผักกาด
อันนี้ขนมจีนนะจ๊ะนี่ไหมคะขนมจีนนี่จ้า
ขนมจีนค่ะ ค่ะขนมจีนจ้าสวย
ใส่หน้าตามองไม่เห็นเลยเลยนะเนี่ยอันนี้ไหมคะแกงจ้า
ถ่ายไปพูดว่าไลฟ์สด
นี่ป๊าป๊ามะละกอ10 บาทนี่ ลูกละ10 บาทหาที่ไหนกล้วยก็10
กล้วยก็ 10 บาท
บาท ตลาดยามเช้านะจ๊ะ นี่ตามเช้า
10 บาท
อันนี้ป้า กล่องละ20 บาทดีกว่า
20 บาท
นี่ 20 บาท20 บาทค่ะ
ดึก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 ไง
เหมาะนี่ปลาทอดปลาทอดกล่องละเท่าไหร่คะ
ค่ะ
ปลาทอดกล่องละ20จ้า <laughs> 20 แกงก็ 20
ต้มปลา ต้มปลา ผักเดียวนะ
ผักแต่ละมัดนี่มัดละ5 บาทเนาะ
เนี่ย สบายมีมักเอีย
ถ่ายไปแมงนอกแมงนาง
ตัวละแลบแบบใส่แลบแบบ
จ้า
ดีจ้า
แสบค่ะ
ผักมัด5 บาทจ้า
5 บาททั้งนั้นเลยนะบ้านเฮาอ่ะ
ปีนี้มา
อันนี้10 บาท
ปีแล้วปะนะ
นั้นจานละ 10
10 บาท
ผักแค
อันนี้ผักแคเนาะ
จ้า
ผักแคจานละ10 บาทซอยให้เรียบร้อย
อันนี้ลาบป่าเอาถ่ายลาบป่านี่น้องอ้อย เอา
<laughs>
ของป้าตุน
ลาบป่านี่
ถ่ายของป้าตุนนี่
อันนี้ลาบป่าลาบป่า
ลาบป่าลาบป่าน้ำออส
ถุงเท่าไหร่นะ โอ
50มันหม้ดแล้วอันนี้ของป้าตุนจะเฮ้ยถ่ายลงมาไหน
ตายละ โอ้ไปเอ้ย
ถ่ายข้าวเหนียวไหม
เนี่ย ชุดนี่น่ะ50 บาทน่ะโอ้
50 บาทน้ำออสอันนี้
ย ยังเหมาะเลย
เดี๋ยวกันลาบปลาหน้าก็เด้อเดี๋ยวมาเด้อ
ใช่เนี่ยเนาะอากาศจำเช้า
ข้าวเหนียวก็มีนะ
อันนี้ถุงมัดอะไรนะ5 บาท10 บาทบอก 10 บาท
10 บาท
เนี่ยข้าวเหนียวไปกะมีเด้อข้าวเหนียวไปกะมีเด้อถุงละ
5 บาท
5 บาทเนี่ยโซะที่ไหนมึงเฮ้ยเนี่ย5 บาทนี่ ยังเหมาะยังเหมาะเลย นี่ค่ะผักแต่ละอย่างมัด5 บาท5 บาทเนอะ
คุณย่ามีเด้อ
ไหน
ขาป้องก็มี
บอก
ลงเพจตลาดบ้านดง
เดี๋ยวจะลงให้ นี่คือบรรยากาศยามเช้านะคะ ยามเช้าตลาดเช้า
ไม่ได้อย่างไม่ได้เนี่ย
ถ่ายวิดีโอ
โอ้ยยามเช้า
ถ่ายวิดีโอ ยามเช้ายามเช้าอากาศเป็นห้องว่าอากาศเจ้าเนาะบ้านเฮาเนาะ
กัดเจ้าบัน
บ่ฟักแก้ว
กลางดงนะคะ
อันนี้คือ
นั่นออดลาน
ปีออนไลน์บ่ ถุงเท่าไหร่คะ
เขาส่ง
ฮะ
เขาส่ง
ซาวมาได้เตี้ยซาส่งออนไลน์
ใจเอามา
ออนไลน์
เนี่ยมากรอบนี่ มากรอบเหลืองถุงนะ
ออนไลน์ถุงละ22
นี่นิ้ว
นี่มะขามป้อม
เดี๋ยวก่อน นี่มะขามป้อมถุงเท่าไหร่แดง
10 บาท
ขามป้อม 10 บาท
อันนี้ดอกหนามปุญญา
อันนี้ดอกหนามปุญญา10 บาท เหมาะขนาดเลยหนามปุญญา
<laughs>
ผักแคตะไดตัว
5 บาท
ผักแค5 บาททโมสั่งโค
ดู
ปาดกุยขว้างอันนี้ได้จะไดเนี่ยโห เนี่ย
เอ้า
ผักแค ไปเก่งแคป้อมเลยเนาะ
อ่า
โอ้ยเหมาะขนาดเลย5 บาทนี่มันขายได้ขายว่านะ นี่คืออากาศยามเช้านะหน้าตาแม่ค้านี่จะแล่มแช่มช่วยกันทั้งไรเนี่ยนี่
ดู
อากาศยามเช้าค่ะ นี่อากาศเช้า
จะนำกุ้งห้อง
อันนี้คือแม่ค้าอันนี้นะ บะขนม อันนี้ดอกเลี้ยงแล้ว ตอนนี้แน่นกำลังดอกเลี้ยงแล้ว
นึกบ่ออก นึกบ่ออก
นี่เป็นมีขายหมด
ซื้อขนม มันบ่ได้แดด
นี่แม่ค้าคนสวยอยู่นี่
แต่ไอ้มัดอะไร
ฮะ
5 6 70 บาทจ้ะ
น่ะ ปลาทูปลาทู ผักทุกอย่างยังกำ5 บาทเนาะ5 บาท5 บาท บะแต่งถุงละ10 บาทโทธโมสั่งโค นี่ค่ะ
กินผักบ้านเฮาถูกยิ่ง
เนาะทุกคนเฮาถูก
โอ้ไปอยู่ในเมืองนะ10 บาทได้เหรอก็ไม่ใช่ได้
อันนี้นี่ อันนี้10 บาทว่า5 บาทเอ้ย 5 บาทนะประกาศ5 บาท นี่กวางตุ้ง5 บาท อันนี้ถุง นี่ค่ะ
อร่อยนะคะ
แก้วสวัสดีค่ะ
เอามาไม่ได้
อ่ะ อันนี้ นี่คือกระเจียวนะกระเจียวกระเจียวคือเต้าเจี้ยวเต้าเจี้ยวสด นี่ควันจุนจุนนี่ก็คือ
คือหมูปิ้ง
จีนหมูปิ้งเนาะ อันนี้คือไส้กรอกเนาะ
ค่ะ
ไส้กรอกไม้ละ10 บาท
จ้า
แล้วก็นี่แหนม แหนมจะได้เอ้ย
10 บาทเหมือนกันนะคะ
10 บาท ไม่การร้านนี้ขายดีครับเอนี่เกียงแล้วเห็นไหม เกียงแล้วก็ตั้งยังเหลือแกงหยวก แกงหยวก เล็กผักดองไผ่
ดอกปลาไหลค่ะ
เป็นไรถุงเท่าไร
10 บาทนะคะ
ถุง10 บาทเป็นไร
ใช่
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ไลฟ์สด
<laughs>
ยืนเอานั่งมาได้ นั่งแข้งขามันแข็ง
นะความสุขกายสบายใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีกินดีมีสุขตลอดไปนะ สุขีทีคายุโกภวะอภิวาหนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
สัพพินิโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศนุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะวิวัฒนาเสริสานิจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารังตังตุมังคีปะเมวัสมิจตุสาเพปุริตุสังฆปา จันโทปะนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สันโตตัง น้ำพริกปลาร้าน้ำพริกปลาร้ากระป๋องเท่าไหร่น้ำพริกปลาร้าเนี่ย ฮะ10 บาทโอ้ยถูกตะเด้อ อันนี้มีปลาท้องโก ขนมมะพร้าว บายบายหน่อยลูก เออ ปลาทูปูทาปลาสด
น้อยนะพอน่ะ
ค่ะก็ขนมจ้า
นี่ขนมยำเช้า
ขนมไทยๆนะคะ
ฮะ จ้า ผักมัดละ5 บาท5 บาท นี่ จีนอยู่นี่จีนส้มอยู่นี่
เป็นอ่ะ
เป็นอย่างยำยวม
เออยำยวม
ป่าได้ละอยู่ปุ่น
เออไม่
มัวมาใส่ป่าใส่บาท บะถั่ว <laughs> ถ่ายอากาศยามเช้าเนาะบ้านเฮา ล่าเหมาะตะเลย มัด5 บาท